บ่ว่าจิไปเล่นอิหยังหม่องใด ก็เจอตลอดแม่หญิง ไม่ว่าจะเป็นเฟซบุ๊ก ติ๊กต็อก เจอเบิด อันซุมบ่ว่าไทยบ่ว่าต่างชาติ พอแอดเข้ามา ขอเป็นหมู่เฮาแล้วจั่งซี้เนาะ เฮาก็รับแอด รับการติดตามนะ เฮาก็ส่งไปทั้งนั้นแหละ อันติ๊กต็อกเขาส่งอิหยังมาให้เฮาเนาะ ให้เฮากดติดตามหมู่ กดนู่นกดนี่ไปติดตามไป พอกดติดตามไปแล้ว รับการตอบรับการติดตามของเพื่อนๆในติ๊กต็อก มันก็ยังบ่วายที่จะมีคนประเภทอย่างว่า ขอไลน์หน่อยครับ ส่งไอดีไลน์มาให้เฮา พอเฮาบอกให้บ่ได้ดอก ฉันมีผัวแล้ว ฉันบ่ต้องการคุยกับคุณ มันก็ด่าเฮา มึงคิดว่ามึงสวยนักเหรออีสัตว์ เพิ่นว่าซั้น ถ้าเป็นคนไทยนะ ป๊าด กูละงึดสูหลายนะ เขาบ่ให้ไลน์ก็ด่าเขา บัดมึงแน่ล่ะ จักว่าอวตารมาจากใด รูปโปรไฟล์ก็บ่มี อิหยังก็บ่มีนะ รูปอิหยังก็บ่ส่ง บ่โพสต์ ติ๊กต็อกเพิ่นก็บ่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น คือประมาณว่า กูเข้ามาเนี่ย กูมองหาแม่ญิงที่จะคุยกับกู ที่จะขอไลน์ขอเบอร์เขาเจ้าซื่อๆ มันบ่ได้ตั้งใจเข้ามาเล่นอิหยังดอก คนพวกเนี่ยนะ แต่มีคนติดตามนะ เป็นพัน เป็นร้อย แต่บักห่านี่บ่มีอิหยังเลยนะ มีแต่คนติดตาม แต่บักนี่บ่มีโพสต์อิหยังจักอย่าง